สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เมื่อมีรักก็ต้องมีเลิก เหมือนจะเป็นสโลแกนความรักที่ทุกคนต้องเคยพบเจอ เวลารักมันก็จะมีความสุขมากหน่อย ทำอะไรก็ดี โลกเป็นสีชมพู สดใส แต่เมื่อไหร่ที่ความรักที่คุณทุ่มเทไปมันพังลง ไม่เป็นท่า คนแพ้มันก็ต้องดูแลใจตัวเอง ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บมาก และยิ่งลืมยาก แต่ถ้าไม่ลืม คุณก็จะจมอยู่แต่กับความเศร้า ก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีเด็ดเพื่อใช้ลืมแฟนเก่านำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน หากคุณพร้อมที่จะลืมแฟนเก่าแล้วก็ตามไปดูกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับความจริง แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่คุณก็ต้องทำมันให้ได้ นั่นก็คือการยอมรับความจริงว่าคุณและเขาได้เลิกกันไปแล้ว เขาออกจากชีวิตคุณไปแล้ว เขาไม่รักคุณแล้ว และเขาจะไม่มีวันกลับมา คุณต้องยอมรับความจริงก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องหลอกตัวเอง แล้วคุณก็จะได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ครับ ข้อที่สอง โซเชียลต้องบล็อกให้หมด มันเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นได้เสมอๆ กับการที่แฟนเก่าจะเข้ามาในทุกๆความทรงจำของคุณ รวมถึงโซเชียลมีเดียด้วยครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะ move on ไปได้ ก็คือการลบทุกๆอย่างของเขา ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ Facebook Instagram Twitter หรือช่องทางติดต่ออื่นๆของเขาให้หมด เพื่อที่คุณจะได้ไม่คิดถึงเขานั่นเองครับ ข้อที่สาม ทิ้งสิ่งของที่เกี่ยวกับแฟนเก่า สิ่งของไม่ว่าจะเป็นของขวัญ รูปภาพ ดอกไม้ เสื้อผ้า มักจะเป็นแหล่งบ่มเพาะความทรงจำให้กับคุณ ไม่มีทางลืมแฟนเก่าได้ครับ วิธีที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการกำจัดสิ่งของที่ทำให้คุณนึกถึงเขา เอาไปทิ้งขยะ หรือนำไปบริจาค หรือจะแพ็คใส่กล่องเก็บไว้ จุดสำคัญก็คือ พอทิ้งไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึง หรือรื้อกลับมาดูอีก คุณต้องก้าวข้ามความเจ็บปวดไปให้ได้ครับ ข้อที่สี่ อย่าให้ตัวเองว่าง หนึ่งในวิธีที่ดีมากๆ ในการลืมแฟนเก่าก็คือ ต้องไม่คิดถึงเขา ต้องทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ ไม่ว่าจะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการเรียน การทำงาน เรื่องอะไรใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ ทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้ จะได้มีความสุขไปกับเรื่องที่ทำครับ ข้อที่ห้า กลับมารักตัวเอง สิ่งที่ตามมาจากการเสียใจก็คือการปล่อยตัว การไม่ยอมกินข้าว นอนน้อย นอนร้องไห้ทุกคืน จะเป็นผลทำให้คุณสาวๆนั้นดูโทรมมากๆ แล้วคิดว่าถ้าหากคุณบังเอิญเดินไปเจอเขาอีกครั้งในสภาพโทรมๆเขาจะรู้สึกเสียดายคุณไหม เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมขนาดนั้น คุณสาวๆต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆแบบมองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกชอบเดินไปทางไหนหนุ่มๆก็ต้องหันมามองและยังเพิ่มโอกาสในการมีรักครั้งใหม่ได้อีกด้วยครับ ข้อที่หกเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ วิธีที่ลืมแฟนเก่าได้ดีมากๆก็คืออย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆต้องลองเปิดใจมองหาคนอื่นดูบ้างการที่คุณจะมีคนใหม่จะช่วยทำให้คุณลืมคนเก่าได้เร็วขึ้นบางทีคนใหม่ที่คุณเปิดใจอาจจะแสนดีดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่าแฟนเก่าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ หก วิธีเด็ดเพื่อใช้ลืมแฟนเก่าจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาใครที่กำลังเสียใจอยากลืมรักเก่าให้เด็ดขาดอยากก้าวต่อไปข้างหน้าลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ